กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเมื่อวานนี้นะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเหล่าบรรดา เอฟ ซี และยูทูบเบอร์นะครับหน้าบ้านลุงพลเยอะมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับลุงพลนะครับ โดยที่คุณน้ำฟ้านะครับ ภรรยาคุณหมอปลานะครับ หวังว่าทุกคนคงจะจำได้นะครับว่าเธอผู้นี้คือใครนะครับ ก็ได้มาที่บ้านลุงพลนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเธอคนนี้นะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าเธอจะชื่อน้ำฟ้านะครับ ลุงภูคิดว่าเธอน่าจะชื่อนางฟ้ามากกว่านะครับ เพราะคุณน้ำฟ้าเนี่ยนะครับ เธอมีจิตใจที่งดงามจริงๆนะครับ นอกจากช่วยเหลือคนพร้อมๆกับทางหมอปลาแล้วนะครับ ครั้งนะครับที่เธอเจอลุงพลนะครับ เธอก็จะช่วยเหลือลุงพล ช่วยเหลือป้าแต๋นอยู่ตลอดเวลานะครับ ครั้งนี้นะครับที่มาบ้านลุงพลเนี่ยก็จัดแจงช่วยเหลือทุกอย่างนะครับ โดยที่ไม่บ่นเลยตั้งแต่เดินทางลงจากรถตู้เลยนะครับ มาทักทายลุงพลป้าแต๋นยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับ แล้วก็จัดแจงช่วยเหลืองานต่างๆนะครับ แถมยังเอาลูกน้องนะครับมาเยอะมากนะครับ เพื่อจะมาช่วยเหลืองานขึ้นบ้านใหม่ลุงพล ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ ซึ่งงานที่หน้าบ้านลุงพลเนี่ยเมื่อวานนี้หลักๆนะครับ ก็คือมีการทำโครงหลังคาบ้านนะครับ เป็นเพิงยื่นออกมานะครับ รวมถึงการเทปูนรอบๆบ้านลุงพลนะครับ เพื่อสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ เอฟ ซี เนี่ยที่จะมาเยี่ยมหน้าบ้านลุงพลนะครับ ยังไงเนี่ยลุงภูเองก็ต้องขอชื่นชมน้ำจิตน้ำใจของคุณน้ำฟ้าและคุณหมอปลามากๆเลยนะครับ ที่มาช่วยในงานนี้นะครับ ซึ่งคุณน้ำฟ้าเองนะครับก็บอกว่าเธอนะครับจะอยู่ช่วยเหลืองานลุงพลเนี่ยจนถึงวันขึ้นบ้านใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะพาทางลุงพลและป้าแต๋นนะครับ ไปร่วมงานวันลอยกระทงกับพี่อุ๊บนะครับในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ รวมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าใครอยู่ใกล้พื้นที่ที่ลุงพลและป้าแต๋นจะไปโชว์ตัวในครั้งนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลุงภูเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ